ขอให้เราศรัทธาเต็มร้อยเกินร้อยศรัทธาเกินร้อย แล้วเดี๋ยวก็เด้งขึ้นมาเอง ธรรมะเดี๋ยวอ่านไปก็ไปโดนเปิดไปเนี่ย หลวงตาแปลกมากเลยหนังสือที่ได้มาทุกครั้งเนี่ย ไม่เคยได้อ่านหนังสือเรียงหน้าหรอก คือหนังสือได้มาก็เปิดหน้าไหนก็หน้านั้นเนี่ยอ่านหน้านั้นเลยไม่เคยอ่านหนังสือตั้งแต่หน้าแรกดู เพราะ อ่านหนังสือก็ได้หน้าไหนก็เปิดปุ๊บก็ ทำก็กระแทกใจหน้านั้นเลย เดี๋ยวทำก็กระแทกเองกระแทกใจเองถ้าเป็นคนแน่วแน่ถ้าเป็นคนไม่โลเลหล่อแหละแล้วก็เดี๋ยวธรรมก็ปรากฏกระแทกช่วยเองอ่ะ พระธรรมเนี่ยที่สุดแล้ว อยู่ในธรรมชาติอยู่ในใจของเราเนี่ยพุทธธรรมะสังฆะไม่ได้อยู่ที่ไหนเราอยู่ในใจแล้วก็เชื่อมต่อเป็นหนึ่งเดียวกันในธรรมชาติเนี่ยอยู่ในทุกที่ นั้นอยู่ที่ เรานี่แน่เป็นคนจริงหรือเปล่า ตอนนั้นมีผ้าขาวอยู่คนหนึ่ง ไปรอ มาอยู่7 วันแล้วก็ มาเป็นผ้าขาว แล้วก็เพื่อจะบวชเป็นถวายให้แก่ ในหลวงรัชกาลที่9สมัยนั้น ก็เลยมาเป็นผ้าขาวก่อน มาเป็นผ้าขาว แล้วก็อยู่บนกุฏิใต้ถุนสูงเนี่ยอยู่กุฏิใต้ถุนสูง ก็หลวงตาก็อยู่กุฏิถัดไปกุฏิหนึ่ง แต่ผ้าขาวเนี่ยก็อยู่บนกุฏิใต้ถุนสูงมากเลยกุฏินั้นเป็นกุฏิเก่าใต้ถุนสูง ประมาณสักตีหนึ่งมั้ง เสียงผ้าขาวเนี่ย วิ่งมาเคาะประตูตึ้ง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 เฮ้ยเป็นไรอ่ะเปิดประตูมาหน้าตาตื่นเลยงูยักษ์งูยักษ์ อะไรงูยักษ์อะไรงูยักษ์เต็มไปหมดเลยที่กุฏิผมอ่ะใต้ถุนนั่นเราเลื้อยขึ้นบันไดเต็มไปหมดเลย กระโดดกุฏิลงมากุฏิก็สูงเลยกระโดดวิ่งมาหลวงตา งูยักษ์งูยักษ์ เฮ้ย งูยักษ์อะไรโอ้โหแบบว่า เนี่ยเลื้อยคลอกคลาคลอกคลากใบไม้นี่ดังลั่นเลยไม่รู้กี่ตัวต่อกี่ตัวก็เลยเอาไฟฉายลงมาฉายก็ไม่เห็น เลยเอ๊ะไม่เห็นอะไรก็กลับขึ้นไปพอกลับขึ้นกุฏิตอนนี้เลื้อยขึ้นกุฏิเสียงคลาคลาเต็มไปหมดเลย เนี่ย นี่เขาแค่เขาจะบวชนะจะบวชถวาย ให้แก่ในหลวงร.9 เนี่ย เพราะว่าวันรุ่งขึ้นจะบวชแล้วไงไปวันครบจะบวชเขาอยู่มา7 วันแล้วเขาก็ปฏิบัติมาแต่เขาเป็นคนที่ตั้งใจจริง บอกว่าโอ้ยใต้ถุนนั่นแหละ เขามาต้มยำทำแกงโอ้โหฉลองกันใหญ่เลยเหมือนกับลูกชายจะบวชแล้ว พรุ่งนี้เช้าลูกชายจะบวชโอ้โหมาฉลองกันต้มยำทำแกงเต็มไปหมดเลยใต้ถุนเนี่ย โอ้ยเราว่านี่มันเหมือนที่เขาบวชลูกชายเหรอนี่ ฉลองกันใหญ่เลยต้มยำทำแกงใต้ถุนเนี่ยเต็มไปหมดเลย เนี่ยเราก็เลยเอ้าเฮ้ยเขามาดีใจกับเจ้าเนี่ยว่ะเจ้าไปอุทิศส่วนกุศลให้เขาหน่อยไป แม่ดิเขามาเหมือนบวชลูกชายเลยนะ เหมือนบวชลูกชายมาต้มยำทำแกงใต้ถุนเจ้าเนี่ยเต็มไปหมดเลย เลยอ้าวเหรอเขาก็เลยแผ่เมตตาให้ ว่าเอาที่บุญกุศลที่เขาได้ปฏิบัติมาแล้วทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ไอ้ที่จะมาบวชในครั้งนี้ก็ ขออุทิศส่วนกุศลให้เขาละทั้งหมดทุกคนเนี่ยทุกท่าน พวกที่มาต้มยำทำแกงกันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยให้พ้นจากทุกข์ให้มีความสุขอุทิศส่วนกุศลให้ก็หายหมดเลย ก็ เนี่ย เพราะแค่อะไรเขารู้หมดนะความจริงอ่ะ ดีชั่ว อยู่ที่ใจเขารู้หมดนะอยู่ที่ใจเราแต่เขารู้หมด เรานึกว่าเรารู้คนเดียวแต่ความจริงเขารู้หมดดีชั่วเป็นยังไงรู้หมดเลย นะ เพราะฉะนั้น ดีชั่วเป็นยังไงอ่ะเขารู้พวกเนี้ยเขารู้ ดังนั้น เราอธิษฐานเนี่ยแน่วแน่จริงๆอ่ะสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีไม่เหลวไหลไม่หล่อแหลโอ้โหนี่ทั้งฟ้าเลยอ่ะอนุโมทนาสาธุการนี่ก็หึมกึกก้องไปหมดเลยสาธุการ แต่ถ้าพออธิษฐานแล้วก็เหยาะแยะแหละหล่อแหละเหลวไหลตอนนี้ต่อไปเขาทิ้งเลยไม่ช่วยแล้วแล้วตอนนี้เราก็แย่แล้วตอนนี้เพราะว่า ไม่มีใครช่วยเหลือเราเลยในทางโลกก็ไม่มีใครช่วยทางธรรมก็ไม่มีใครช่วย แล้วเราจะทำอะไรสำเร็จนะโลกก็ไม่มีใครช่วยธรรมก็ไม่มีใครช่วยเวลาจะเกิดอะไรขึ้นปัญญาก็ไม่มีไม่มีธรรมมากระแทกใจให้เลย แต่ถ้า เราตั้งสัจจะอธิษฐานแล้วเนี่ย ถ้าเราเป็นคนจริงปฏิบัติยังไงขนาดนอนบ้างนั่งบ้างเข้าห้องน้ำห้องส้วมเดี๋ยวธรรมก็กระแทกในทุกที่เลย อยู่ไม่ทุกอริยบทไม่มีเลือกการเวลาสถานที่เดี๋ยวธรรมก็กระแทกใจเดี๋ยวก็ธรรมก็กระแทกใจเองอ่ะเดี๋ยวบางทีเดี๋ยวก็เจอตรงนั้นบ้างเจอตรงนี้บ้างบางทีก็เห็นอะไรก็ เห็นนู่นตายเห็นนี่ตายเห็นใบไม้ร่วงหล่นเห็นอะไรก็ทำกระแทกใจ กระแทกใจน้ำตาร่วงหมดนะ ถ้าเป็นคนจริงอ่ะ เนาะคนจริงอย่างเดียวนั่นแหละ จริงไหมล่ะคนจริงไหมถ้าเอาจริงนะ
เอาจริงค่ะ
แน่นอนอ้าวสาธุเอาจริงเนาะ ทุกคนคนจริงอ่ะจะเป็นคนจริงได้ ถ้าเป็นคนที่กล้าตั้งสัจจะอธิษฐานเหมือนกับให้สัตบานต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ต่อเทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์นาคคุดฟ้าดินรู้จักเนี่ยย่อมเป็นสักขีพยานเนี่ย คนนั้นต้องแน่จริงมากเลยเคยสร้างบุญวาสนาบารมีมาแต่ปางก่อน ต้องเคยสร้างมาถึงกล้า พวกเราทุกคนเนี่ย ไม่มีใครเรามันไม่มีใครที่ว่าอยู่ๆมันก็ ไม่มีบุญไม่มีบาปไม่มีหรอกมันมีบุญและบาป เป็นมันมีบุญและบาปติดมาทุกคนแล้วแต่ว่าแต่พวกท่านเนี่ยได้มีโอกาสมาฟังธรรมฟังพระสัทธรรมอย่างเนี้ย อันนี้มันต้องมีบุญวาสนาบารมีเคยพบพุทธเจ้าก่อนเคยพบปัญญาสงฆ์สาวกองค์ใดองค์หนึ่งหรือหลายองค์มาแล้ว นั้นพวกเราไม่รู้ นั้นคนที่สนใจพระสัทธรรมแท้มุ่งสู่มรรคผลนิพพานเนี่ยเคยสร้างบุญบารมีมาแล้วกับพระพุทธเจ้าหลายพระองค์มาแล้ว อย่างเช่นยกตัวอย่าง เขาก่อนลูกศิษย์เขาก็อยากจะให้ หลวงตาเป็น อาจารย์เขาเนี่ย พาไปประเทศอินเดีย หลวงตาก็ไม่เคยไปสมัยก่อนเขาก็อยากให้ไปกัน ไปที่ประเทศอินเดีย เอาไปเนี่ยเขาอ้อนวอนเอ้ยอาจารย์ไม่ไปแล้ว มันก็ไม่สนุกอะอาจารย์ช่วยพาไปหน่อยอยากไปอินเดียกัน ไป สังเวชนียสถานสี่แห่ง เขาก็ ไปที่อันดับแรกก็ไปที่พุทธคยาก่อน ไปที่ต้นศรีมหาโพธิ์ ตอนแรกก็ ไปปฏิบัติแล้วก็ตั้งโปรแกรมเยอะเหมือนพวกจะไปทัวร์อย่างเงี้ยชอบตั้งโปรแกรมว่า นี่เวลานี้ไปนู่นเวลานี้ไปนี่ไปนี่คือจะให้เที่ยวให้เยอะ ให้ไปให้มากที่เขาไว้ พอไปถึงที่ต้นศรีมหาโพธิ์ ก็ไปปฏิบัตินั่งสมาธิกันแล้วก็เดินจงกรม ก็มีประสบการณ์อะไรหลายอย่างเกิดขึ้นแก่ผู้ปฏิบัติธรรมแทบทุกคนเลยไม่ใช่แทบทุกคนทุกคนเลยที่ไปด้วยในคณะ ตอนนี้เอาแล้วเลิกเลยโปรแกรมที่ไปที่อื่นไม่อยากไปแล้วอยากอยู่ที่ต้นศรีมหาโพธิ์นี่แหละ นี่ก็ อ้าวก็พาไปดูอีกที่หนึ่ง พอหันกลับมาเนี่ย พวกที่ไปในคณะหลวงตามัวจะดูนั่นเดียว พวกในคณะที่ไป ปรากฏว่าใส่สาหลีหมดเลย ทุกคนในคณะที่ไปอ่ะใส่สาหลีหมดเลย มีอยู่ในคณะนั้นอยู่10 กว่าคนที่ไปในคณะนั้น ใส่สาหลีหมดเลย หลวงพ่อยีตาเฮ้ย พอยีตาก็หายไปเป็นใส่เป็นปกติเฮ้ยพวกนี้ทำไมใส่สาหลีทุกคนเลย แล้วก็ เฮ้ย พวกนี้มัน อินเดียเก่านี่สมัยพุทธเจ้าเก่านี่ เนี่ย แล้วพวกเนี้ยตายจากอินเดียมาแล้วก็ตามพุทธศาสนามาเกิดเป็นคนไทยเนี่ย เพราะพุทธศาสนาอยู่ประเทศไทยนี่เป็นที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดตอนนี้ที่ประเทศไทยพวกนี้เป็นคนอินเดียเก่าทั้งนั้นพวกเราเนี่ย พวกเราที่มาฟังธรรมเนี่ยคงเป็นอินเดียเก่าหมดเลยในสมัยพุทธเจ้าหมดเราเคยพุทธเจ้ามาแล้วหลายองค์ ตอนนี้เอาอีกทีหนึ่งอีกตอนหนึ่ง ไปที่วัด อีกวัดหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ย มา รักษาฟรีเปิดรักษาฟรีคือให้กองทุนไว้แล้วก็ให้รักษาฟรีแก่ผู้ที่เนี่ยยากจนคนอินเดียเนี่ยเพราะฉะนั้นคนไทยอินเดียที่มาอยู่ที่เนี่ยก็คือที่ยากจนน่ะก็ให้หมอที่ปลดเกษียณจากประเทศไทยอ่ะผัดกันไปรักษาแล้วก็ฟรีหมดเลยแล้วก็ พระองค์ก็ตั้งกองทุนให้ แต่พระเขาก็บอกว่า มันตอนนี้ติดหนี้ เป็นหนี้อยู่โยมที่ไปเนี่ยเขาก็ใจถึงก็คว้าเช็คมาเขียนเลย บอกเดี๋ยวเดี๋ยวในคณะต้องรวมๆกันไหนรวมๆกันก็พอรวมๆกันพอเลยยื่นไอ้ที่รวมๆไปแล้วก็ยื่น พอยื่นถึงมือเจ้าอาวาสเนี่ยฟ้าผ่าเปรี้ยงมากลางศาลาเลยฝนหึ่มหมดเลย ผ่ามา เจ้าอาวาสท่านตกใจ อุ้ยพวกคณะที่มาเป็นใครนะปรากฏว่า ไอ้ พวกคณะเนี่ยแล้วก็โยมที่เขียนเช็คเนี่ย แต่งตัวสาลีอีกอ่ะแล้วก็เทินมีของเทินหัวกันเนี่ยยาวเป็นแถวไปข้างหลังนู่นปรากฏว่า คนที่เขียนเช็คมากกว่าเขาเนี่ย รวยกว่าเขาหน่อย เนี่ยอยู่หน้า แล้วก็คณะเนี่ยผู้ที่ไปในคณะแล้วก็รวมทั้งไม่น่ารวมทั้งอาจจะมีนอกคณะนี้ด้วยคือเพราะว่าไม่รู้ว่าใครบ้างเดินเป็นแถวยาวยืดไป แล้วก็ คนเนี้ยมีของเทินหัวไปโอ้คนเดียวคงมีของเทินหัวเทินหัวยาวเหยียดเลยไปเอาของไปถวายพุทธเจ้า แต่ว่าโอ้ย นี่มันเห็นพวกนี้แต่งสาลีสองรอบเลย นั้นต้องบอกว่าโอ้ยถ้าคนที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานหรือคนที่สนใจในธรรมจริงๆไม่มีเหตุบังเอิญหรอกมันของที่ ไปดูประวัติและอีกอย่างหนึ่งไปดูประวัติของอสีติมหาสาวกหรือ ภิกษุณี40รูป ที่มีประวัติแล้วก็มีประวัติมี ระลึกชาติได้แต่ละท่านแต่ละท่านเหตุที่เป็นมา ผู้ที่มาบรรลุอรหันต์ ในปัจจุบันล้วนแต่เคยสร้างคุณงามความดีกับพุทธเจ้ามาแล้วทั้งหมด ทุกพระองค์เคยสร้างมาแล้วทั้งหมดนะ เนี่ยเคยถวายมาอย่าง วันนี้ที่โพสต์ไปก็มีอยู่คนหนึ่ง ที่ว่าสวยมากเลย และเป็นลูกของเจ้าเมืองหรือลูกของใครจำไม่ได้แล้วแล้วก็พ่อก็ยกให้แก่กษัตริย์และ กษัตริย์อีกเมืองหนึ่ง ที่กษัตริย์นี่ก็รูปร่างดีมากเลย แต่พอมากษัตริย์มาแล้ว ไม่ยอมแต่งงาน เนี่ยผู้หญิงคนนี้ งามมากเลยงดงามมากแต่พอกษัตริย์นี่แต่งตัวแบบเครื่องอลังการมาเลยก็ มาจะมาสู่ขอ ก็ ไม่ยอมผู้หญิงไม่ยอมแต่งงานด้วยบอกว่า สังขารเนี่ยที่สุดแล้วก็ต้องผุพังสลายตายไป จะป่วยการจะไปอยู่อย่างนั้นทำไมป่วยการไปเดี๋ยวสุดท้ายก็ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่แล้วก็ กษัตริย์ที่มาเนี่ย ก็จะต้องตายหมด แล้วก็ ร่างกายก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายผุพังสลายไปมีอะไรที่ยึดมั่นถือมั่นได้ ไม่ควรหลงกับสังขารที่เป็นอยู่ชั่วคราวอย่างเนี้ย โอ้ยพ่อแม่ก็ร้องไห้อ้อนวอนฟูมฟายกษัตริย์นั่นก็ร้องไห้ฟูมฟายอ้อนวอน บอกว่ายังเป็นสาวสวยอยู่เลยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไอ้นี่เป็นเพียงแค่มายาคือว่ามันเป็นแค่ หลอกลวงตาอยู่ชั่วคราวแค่นั้นแหละไม่ช้าก็ผุพังสลายไปไม่มีอะไรให้ยึดมั่นถือมั่นได้จะมาหลงอะไรกับสิ่งที่หลอกลวงเป็นมายาแล้วเป็นคำพูดอะไรตรงนี้เราก็จำไม่ได้พูดไปเยอะ สรุปแล้วคือไม่เที่ยงนี่เองอ่ะสังขารไม่เที่ยง เดี๋ยวกระทั่ง พวกพ่อแม่ก็ร้องไห้แล้วก็อ้อนวอนเท่าไหร่ก็ไม่ยอมกษัตริย์ก็อ้อนวอน รักมากก็อ้อนวอนไม่ยอม ได้ก็ขอบวชอย่างเดียวยืนยันขอบวชอย่างเดียว เลยสุดท้ายกษัตริย์ก็เลยบอกกับพ่อแม่ว่า คือ ผู้หญิงเนี่ย ได้รู้แจ้งในสัจธรรมในวิโมกข์แล้ว สมควรให้บวชเถอะ ก็เลยให้บวชบวชไม่นานหรอกฟังธรรมพุทธเจ้าแป๊บเดียวก็บรรลุอรหันต์เลย แล้วก็ประวัติความเป็นมาก็คือที่บรรลุอรหันต์นะเพราะว่า เคยร่วมกับเพื่อนๆเนี่ย สร้างศาลาถวายพุทธเจ้า เนี่ย เพราะฉะนั้นพวกนี้เคยเป็นมาแล้วถึงบรรลุอรหันต์เร็ว แล้วก็พอในสมัยพุทธเจ้าองค์ต่อมาอีกก็เคยร่วมกับเพื่อนๆไปถวายอะไรนู่นเนี่ย กับพุทธเจ้าองค์นั้นองค์นี้องค์นี้ก็เจอพุทธเจ้ามาไปแล้วกี่องค์เนี่ย เหมือนกับโยมที่เขาเนี่ยที่ไปกับหลวงตาเนี่ยก็คือ กับพุทธเจ้ามาแล้วไม่รู้กี่องค์เหมือนกันถวายน่าจะถวายมาแบบนี้กับพุทธเจ้ามาแล้วหลายองค์ นั้นเขาก็เลยเกิดมาก็เลยทั้งเขาและสามีก็ รวยรวยทุกชาติแล้วก็ทั้งครอบครัวก็ใฝ่ธรรม นั้น ไอ้ พุทธศาสนาเราแต่ละคนนะคนที่เขามาเป็นคนแน่วแน่ มั่นคงใน พระสัทธรรมคำสอนพุทธเจ้ามุ่งสู่มรรคผลนิพพานเนี่ยไม่มีหรอกที่ว่าพวกท่าน เป็นเหตุบังเอิญมานั่งฟังพระสัทธรรมทางเนี้ยไม่มีหรอก มันต้องเคยพบพุทธเจ้าเคยพบพระอรหันตสาวกมาแล้วหลายองค์ เคยทำความดีมาแล้วจึงมาเนี่ยพวกเด็กอย่างนี้เขาก็มีปัญญาสูงพวกนี้ทั้งนั้นเนี่ย เคยเป็นบุญวาสนาบารมีมาแล้วพวกนี้ทุกคนเนี่ยมันไม่ได้เกิดมาต่ำๆหรอกเคยสร้างวาสนาบารมีมา เวลามาก็มาจากข้างบนนั่นแหละมาจากข้างบนมาเกิดแล้วมาเกิดแล้วก็หลงหลงลืมลืมไปเพียงแต่ว่าถ้าสร้างวาสนาบารมีมาแตกต่างกัน ไม่เท่ากันเท่านั้นเองแต่ทุกคนถ้าได้มาฟังพระสัทธรรมแล้วสร้างมาแล้วทุกคนไม่มีใครที่ไม่สร้างมาหรอกไม่งั้นไม่สนใจได้หรอก งั้นท่านไม่ต้องมากังวลว่าเอ้ยเราจะปฏิบัติยังไงอะไรเนี่ยอธิษฐานบารมีเอาเลย ไม่มีอะไรเกินกว่าบารมี อธิษฐานบารมีเอาเลย และ บารมีในอดีตและบารมีในปัจจุบันที่เป็น เนี่ยบารมี10ทิศเราเนี่ยตั้งใจมั่นเด็ดเดี่ยวเนี่ยเป็นบารมี10ทิศสมบูรณ์ในปัจจุบันอธิษฐานเอาเลย เดี๋ยวทำก็เข้าสู่ใจเองไม่เยินเยอะหรอกไม่มีรูปแบบไม่มีเงื่อนไขอะไรหรอกอธิษฐานเอาเลยแล้วเดี๋ยวก็ปรากฏเองเดี๋ยวก็ปรากฏที่ไฟล์เสียงมากเดี๋ยวเราไปเห็นอะไรเนี่ย ที่มันเน่าเปื่อยผุพังสลายอ่ะไม่ว่าคนสัตว์พืชเห็นผุพังสลายเน่าเปื่อยไปอ่ะก็กระแทกใจจนน้ำทำกระแทกใจจนน้ำตาร่วงสิ้นความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยโดยที่ไม่ได้มีเงื่อนไขไม่มีรูปแบบหรอก ก็ได้เป็นพระหลานในสมัยพุทธเจ้าก็หลายท่านที่ ทำก็กระแทกใจเมื่อถึงเวลา เข้าใจไหม นะดีแล้วสาธุ